โอ้โหเปิดร้านใหม่ๆเลยเนี่ยเครื่อง
พี่คะ
อ่ะว่าไงจ๊ะหนู
หนูเอามือหนึ่งมา turn ได้ไหมพี่
เอาอะไรมา turn นะครับ
มือหนึ่ง iPhone สิบห้าพี่
เอ้าทำไมอะครับ
แฟนหนูอะดิพี่
ทำไมอะ
หนูอยากได้สามกล้องมันซื้อสองกล้องมาให้อ่ะ
โอ้โห
หนูอยากได้สามกล้องพี่
ซื้อมาผิด
ใช่
แล้วหนูจะเอาเป็นตัวไหนอะครับ
พี่มีแนะนำไหมอ่ะ
พี่ก็มีเนี่ย
เอาสามกล้องนะ
สามกล้อง
ใช่หนูอยากได้สองกล้อง
เอาสิบห้าใช่ไหมล่ะ
ใช่พี่
ตอนนี้พี่ก็มีเลยเนี่ยโหสวยๆใสๆเลยนะครับเนี่ยสิบห้า Pro เป็นไงถ้าหนูไม่ชอบใหญ่หนูก็เอาสิบห้า
โอ้ยมีด้วยเหรอ
Pro ไปนี่เพิ่งได้มาเลยครับ
สีอะไรอ่ะพี่
สีไทเทเนียมเลย
สีไทเทเนียมเหรอพี่
ใช่ครับโหเป็นไงล่ะ
มีแนะนำอีกไหมอ่ะ
นี่ไงใหญ่หน่อยอ่ะหนูชอบเล็กชอบใหญ่อ่ะนี่ถ้าใหญ่ก็นี่สีเดียวกันเลยเนี่ย
อุ้ยไม่ชอบอันนี้โปรเหรอพี่
อ่าอันนี้ Pro อันนี้ Pro Max ไปเลยครับอันนี้สิบห้า Pro อันนี้สิบห้า Pro Max อ่ะเป็นไงล่ะ
สีเดียวกันด้วยอ่ะ
แน่นอน
พี่เอางี้ดีกว่าใช่แต่เอาเครื่องนี้มา
ชอบรุ่นเล็ก
turn นะ
ตรงนี้ไอโฟนอะไรครับสิบห้าเหรอ
ไอโฟนสิบห้ามือหนึ่งนะพี่
ยังไม่ได้แกะเลยโอ้หนูนี่สุดยอดเลยนะ
เนี่ยเอาเลยพี่
เอาไหนอ่ะ
เอานี้พี่
เอาเล็กนะ
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวคิดก่อนนะคำนวณก่อนว่าจะต้อง ปึ๊บปั๊บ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 
โอ้พี่
ครับ
คิดนานไปแล้ว
เพิ่มไปเท่านี้พอครับผม
โอ้โหเอาเลยพี่
รีบเลยนะครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่เร็วๆ
โอ้โหเตรียมเลยโอเคได้เลยครับผมในเมื่อลูกค้าไม่ชอบ